มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จัดงาน Ai UTCC ห้าจุดศูนย์ Empowering Business Through Ai โชว์พาวการเป็นผู้นำด้าน Ai แห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในการจัดงาน Ai UTCC ห้าจุดศูนย์ Empowering Business Through Ai เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมีผู้สนใจจากภาคธุรกิจ การศึกษา และหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้มีการเปิดตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำสมัย และนำเสนอวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนประเทศด้วยปัญญาประดิษฐ์ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กล่าวแถลงข่าวเปิดงาน
คิดว่านโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงอวเนี่ยต้องการที่จะพัฒนา เอ ไอ นะครับและความรู้ทักษะด้าน เอ ไอ ของบุคลากรไทยทั้งหมดนะครับให้มีความรู้และมีทักษะด้าน เอ ไอ เพื่อจะได้สามารถแข่งขันกับนานาชาติได้นะครับเพราะว่าบุคลากรด้านดิจิทัลกับ เอ ไอ เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าโลกในอนาคตเนี่ยจะเป็นการเติบโตด้วย เอ ไอ ด้วยดิจิทัลดังนั้นบุคลากรโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาหรือว่าบัณฑิตที่จบใหม่เนี่ยควรจะมีทักษะด้าน เอ ไอ ดังนั้นอวเองจึงมีนโยบาย เอ ไอ for all นะครับตรงจุดนี้เองมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงโลกธุรกิจซึ่งสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เป็นภาคธุรกิจโดยส่วนใหญ่นะครับได้เข้ามาบอกว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยควรพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลและ เอ ไอ ทำให้หนึ่งปีที่แล้วกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจึงประกาศตัวเป็น เอ ไอ University นะครับซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือการวางโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดก็คือการที่จะเตรียมในเรื่องของทางด้านนะครับทางด้าน Wi-Fi นะครับซึ่งเราก็มีความทันสมัยที่สุดก็คือ Wi-Fi เจ็ด ซึ่งทำให้การสื่อสารเนี่ยนะครับไม่มีความหน่วง ดังนั้นเนี่ยพื้นฐานทางด้าน Wi-Fi ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของการพัฒนาด้านดิจิทัลกับ เอ ไอ เนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยการที่จะมีอุปกรณ์ที่นักศึกษาทุกคนจะสามารถมีอุปกรณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเราแจก iPad นะครับพร้อมกับโปรแกรมฟรี Canva Pro ซึ่งเป็นการใช้ เอ ไอ และเขาสามารถที่จะใช้ เอ ไอ Application ได้ที่ไหนก็ได้เพราะว่า iPad นั้นเป็น iPad ที่เราให้นักศึกษาใช้ติดตัวตลอดนะครับสามเนี่ยเราก็มีการปรับเรื่องของระบบของการบริการนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นการบริการทางการเงินการบริการทางด้านการลงทะเบียนตลอดจนการบริการให้คำปรึกษาทั่วไปเนี่ยโดยใช้ เอ ไอ มากขึ้นทำให้ในปีนี้เนี่ยเราประกาศประกาศโปรแกรมที่เรียกว่า Jarvis นะครับโปรแกรม Jarvis เนี่ยเป็นโปรแกรมแชทบอทที่สามารถสื่อสารโดยใช้ภาษาพูดกับภาษาเขียนก็คือถ้านักศึกษาหรือคนทั่วไปเนี่ยจะสอบถามข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับสามารถใช้ไมโครโฟนถามโปรแกรม Jarvis ได้เลยหรือจะพิมพ์แบบแชทบอทได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราพร้อมให้การบริการทางด้านนะครับการให้องค์ความรู้ซึ่ง Jarvis เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่ให้ในเรื่องของความรู้ทั่วไปของมหาลัยหอการค้าไทย และเป็น โปรแกรมที่สามารถช่วยในการตัดสินใจในเรื่องการเรียนการสอนได้ เช่น มีการถามโจทย์ทางคณิตศาสตร์นะครับ จาวิสสามารถที่จะช่วยแนะนำว่าควรจะใช้วิชาการใด ๆ เข้าไปแก้ไขปัญหาแก้ไขโจทย์นะครับ นี่คือสิ่งที่เราเตรียมนะครับ ต่อมาในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ย ตอนนี้เราเตรียมบุคลากรที่เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ด้าน เอ ไอ ในการสอน เราเรียกว่า เอ ไอ Champion มีทั้งหมดนะครับ เก้าสิบ คน สิบห้า คณะวิชา อาจารย์เหล่านี้เนี่ยจะมีความรู้ด้าน เอ ไอ และจะนำโปรแกรม เอ ไอ แอปพลิเคชัน เอ ไอ เนี่ยไปสอนในวิชาต่างๆนะครับ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากการใช้ เอ ไอ เป็น Smart User เพราะในโลกใบนี้เนี่ยเราใช้ เอ ไอ ในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถใช้ เอ ไอ ในการเรียนการสอนได้ แต่เวลาตอบเวลาทำงานส่งงาน เขาจะต้องใช้ความคิดของเขาผสมผสาน ไม่ใช่ใช้ เอ ไอ Copy และมาส่ง เราจะมีโปรแกรมตรวจจับการใช้ เอ ไอ นะครับว่าถ้าเขาใช้ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่ผ่าน แต่ถ้าเขาใช้ เอ ไอ เพียงบางส่วน เขาจะสามารถผ่านวิชานั้น แต่เขาจะมีทักษะในการใช้ เอ ไอ นะครับ ดังนั้นทุกวิชาของมหาลัยหอการค้าไทย เราวางแผนที่จะให้นักศึกษานั้นใช้ เอ ไอ ทุกวิชา แต่ตอนนี้เบื้องต้นอย่างน้อยนะครับ แต่ละคณะทุกเทอมนั้นในแต่ละชั้นปีจะใช้อย่างน้อย สองถึงสาม วิชา เช่นปี หนึ่ง เทอมหนึ่ง จะเรียนโดย เอ ไอ สองถึงสาม วิชา ปี หนึ่ง เทอมสอง จะเรียน เอ ไอ สองถึงสาม วิชา ปี สอง เทอมหนึ่ง เรียน เอ ไอ สองถึงสาม วิชา ปี สอง เทอมสอง จะเรียน เอ ไอ สองถึงสาม วิชา เป็นอย่างน้อย ปี สาม เทอมหนึ่ง และปี สาม เทอมสอง จะเรียน เอ ไอ เทอมละอย่างน้อย สองถึงสาม วิชา เมื่อปี สี่ เขาจะเป็นคนที่สามารถหาเงินหรือไปทำงานโดยใช้ เอ ไอ ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่มหาลัยหอการค้าไทยปรับตัวในเรื่องของ เอ ไอ University และที่สำคัญก็คือเราจะมี transcript ซึ่งเป็น transcript การศึกษาทั่วไป และจะประกอบด้วย soft skill transcript คือการฝึกปรือ อี คิว ของนักศึกษาจะมี transcript ให้ นะครับตลาดแรงงานได้ทราบว่านักศึกษาได้ผ่าน อี คิว หรือได้ผ่านทางด้านการฝึกทักษะ soft skill ได้อย่างไรผ่าน transcript และเราจะกำกับ เอ ไอ transcript ว่านักศึกษาที่จบออกไปนั้นได้เรียนรู้แอปพลิเคชันอะไรมาบ้าง เขามีทักษะด้าน เอ ไอ อะไร นี่คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมให้กับนักศึกษานะครับ และปีการศึกษา สองพันสิบแปด คนที่เข้ามาในเดือนสิงหาคม จะได้เข้าสู่ เอ ไอ ยู ที ซี เต็มรูปแบบครับ ปีหนึ่งนะครับ เทอมหนึ่งเลยเนี่ยเราจะสอน Prompt Engineer นะครับ Prompt Engineering คือความสำคัญเนี่ยของการใช้ เอ ไอ คือการใช้คำสั่งป้อนเข้าไปที่เรียกว่า prompt ให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ย Prompt Engineer เนี่ย Prompt Engineering เนี่ยจะถูกสอนตั้งแต่ปีหนึ่ง เมื่อนักศึกษากลัดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องเนี่ยเขาจะใช้ในปีต่อๆไปได้ถูกต้องเพียงแต่ว่าเวลาเราเปิด Prompt Engineering เนี่ยแรก ๆ เราจะเริ่มต้นที่ Sandbox คือ จะเริ่มต้นที่นักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับ และจะมีจำนวนมากพอสมควรประมาณ สองร้อย คนนะครับ จากนักศึกษาที่เข้ามาในปีแรกเนี่ยซึ่งเราคาดหวังว่าจะเป็นประมาณ สี่ ห้า สี่พัน คนถึง หกพัน คนเนี่ยเราจะเปิดในช่วงแรกเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย คน และเราจะปรับระบบ และเราจะเปิดทั้งปีครับ เพราะ Prompt Engineer เนี่ยถ้าใครเรียนที่มหาลัยค้าไทยเนี่ยควรจะเรียนปีไหนก็ได้มาให้จบ แต่ว่า ต่อต่อไปเนี่ยถัดๆไปเนี่ยเราจะเปิดให้นักศึกษาทุกคนปีหนึ่งเนี่ยได้เรียน Prompt Engineering ซึ่งเขาจะเข้าใจวิธีการเขียน prompt การใช้คำสั่งเพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราป้อนคำสั่งเข้าไปไม่ถูกต้องเนี่ย เอ ไอ จะตอบออกมาแล้วโดยข้อมูลไม่ครบ ดังนั้นเราจะมีเทคนิคในการที่จะสอนโดยคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยเข้ามาสอนว่าวิธีการใช้ prompt ไม่ถูกต้องเนี่ยควรจะเติมยังไงครับ
แต่ว่าตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะไปเร็วมาก อย่างปีเนี้ยมันจะมีเรื่องของ เอ ไอ ทางด้านวิดีโอที่มันจะจะจะเปลี่ยนแปลงอีกระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะแยกให้มันเป็น prompt แบบไหนอะไรยังไงครับ
คือคือเราต้องแยกก่อนนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่เรามีพอร์ตในการที่จะทำงานคือว่าโปรแกรมเกี่ยวกับทางด้าน Presentation มีมี เอ ไอ application อะไร แล้วก็โปรแกรมเกี่ยวทางด้านการทำวิจัย และการวิเคราะห์ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลมีมี เอ ไอ อะไร ดังนั้นเนี่ยคณาจารย์แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความถนัด เอ ไอ แตกต่างกัน เราจะเอาทีมเนี้ยเข้ามานั่งคุยว่าไอ้ เอ ไอ application แต่ละตัวเนี่ยมันมีความสมบูรณ์หรือมีความโดดเด่นด้านไหน และเราก็จะแชร์ข้อมูลที่ภายใต้ระบบการจัดการข้อมูลที่เรียกว่า เค เอ็ม นะครับ ดังนั้นคณาจารย์เนี่ยจะเรียนรู้ร่วมกัน และก็จะนำเอาแอปพลิเคชันนั้นๆไปสอน ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีแอปพลิเคชันใหม่เนี่ยบางแอปพลิเคชันอาจจะใหม่แต่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพ บางแอปพลิเคชันที่ใหม่และมีประสิทธิภาพ เราก็จะมีคณาจารย์ที่เรียนรู้ แล้วก็มาสอนนักศึกษาต่อ เอ ไอ เนี่ยจะมีจำนวนมากมายครับ และพัฒนาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นสิ่งที่มหาลัยหอการค้าไทยจะต้องทำคือหนึ่งคุณจะต้องรู้ทักษะของการใช้ เอ ไอ วิธีเลือก เอ ไอ ทำให้เขาสามารถที่จะเลือก เอ ไอ ในอนาคตได้ด้วยตัวเอง สอง เอ ไอ ที่มีศักยภาพ มีประสิทธิภาพ เราจะคัดกรองมาให้เขาดูส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งถ้ามีการปรับปรุง เอ ไอ ที่ทันสมัย ถ้าใช่เราก็จะนำมาสอนนักศึกษา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไปตาม เอ ไอ เพราะตอนนี้เนี่ย เอ ไอ เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเราทำการลงทุนหรือทำการเรียนรู้ เอ ไอ แต่ เอ ไอ Application ใด Application หนึ่ง เราอาจจะตกยุคได้ ดังนั้นเราต้องปรับตัวไปตาม เอ ไอ ที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
การฟังจากบนเวทีแล้ว มหาลัยเราค่อนข้างจะเน้นไปทางเทคโนโลยีแนว DeepSeek เนี่ยเรายังเป็นแนวทางนี้ต่อหรือเปล่า
คือเราต้องแยกครับว่า DeepSeek เนี่ยเป็น Open Source ซึ่งเป็น Open Source ที่สามารถที่จะทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอด และก็การทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราคงจะเริ่มต้นที่ DeepSeek ซึ่งเป็น Open Source Open Source นี่หมายความว่านักศึกษาเองก็สามารถพัฒนาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเนี่ยเราคงมาในแนวทางที่เป็น Open Source ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่เราต้องจ่าย มหาลัยก็จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน และเข้าไปในห้องแลบเพื่อให้นักศึกษาได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่เน้น DeepSeek อย่างเดียว แต่เราเน้นแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา และเป็นสิ่งที่ตลาดแรงงานใช้ ดังนั้นไม่ใช่เราเน้น DeepSeek ครับเพียงแต่ว่า DeepSeek เป็นโปรแกรมที่พัฒนาง่ายเพราะต้นทุนต่ำและมีการใช้อย่างกว้างขวาง และไม่ใช่ว่า DeepSeek เขาจะไม่พัฒนา ถ้าเขาต้องการอยู่ได้ในโลกธุรกิจ ไอ ที เนี่ย DeepSeek ก็จะมีการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมมาตรฐานหนึ่งที่ ทั่วโลกใช้ ดังนั้นเราในฐานะของสถาบันการศึกษา เราจะคัดกรองเอาแอปพลิเคชัน หรือเอาองค์ความรู้ที่เป็น main สำคัญที่ทั้งโลกใช้และมีการพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคต ไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นองค์ความรู้ที่เข้ามาแป๊บเดียวแล้วหายไปครับ ขอบคุณครับเรียบร้อย